สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TVPOOL Celeb Spy ประจำวันเสาร์ รายการที่นำคุณผู้ชมไปสืบเสาะเจาะ ความลับของเหล่าซุปตาร์เมืองไทย ในมุมที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ spy ของเราก็จะไปตามล่าประวัติของพวกเขาให้พวกคุณได้รู้จักกันครับ ซึ่งมีที่นี่ที่เดียว
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วง Star News สนับสนุนโดย Vios Have It All โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราสลิมเอ็กซ์จากปานะโอสถ เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2556 ที่ผ่านมา นางเอกสาวเซ็กซี่สุดฮอตอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ ถึงกับ hurt หนักหลังจากที่เจ้าตัวออกมาเปิดใจ ยอมรับว่าได้เลิกลากับแฟนหนุ่มแอมพิธานองโคสิทธิ์โดยสาเหตุหลักๆของรักล่มครั้งนี้ เป็นเพราะว่าสาวอ้ำทุ่มเทเวลาให้กับน้องหมามากเกินไป และทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียน้องหมาที่เลี้ยงมา 16 ปี แต่หลังจากเลิกกันได้แค่1สัปดาห์สาวอ้ำก็หวนกลับมา return รักกับหนุ่มแอมอีกครั้ง โดยมีเพื่อนเป็นกาวใจและแรงเชียร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TVPOOL Tonight ค่ะ
ทีวีพูล Tonight ค่ะ
เปลี่ยนชื่อใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
แต่ความไฉไลก็ยังมีเหมือนเดิมเลยละค่ะ
ใช่แล้วนะคะพี่แจ๊คค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องนี้พี่แจ๊คเชื่อไหมว่าเดี๋ยวนี้ทำไมความรักดาราเนี่ยมันสั้นจังเลยบางคนเนี่ยอิ่มตัวเร็วเร็ว
ค่ะ ค่ะ อยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่ดารานะคะ คนทั่วไปนี่ก็โอ้โหความรักไม่เข้าใครออกใครค่ะ
อืม โอ
มีทั้งสั้น้และยาว แต่ว่าถ้าอยากจะดูเต็มๆค่ะ
ค่ะ
มีหมดเลยค่ะ ครบถ้วนครบทุกรสชาติกับช่วงนี้เลยค่ะ
Star News
มอสเกมอุ้มน้องสโนโชว์ one trip แง้มครอบครัวสุขสันต์ฟิตขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่
ก่อนหน้าที่จะมีโปรเจกต์คอนเสิร์ตนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพาไปเขาดินเล่นของเล่นเด็ก ๆ ต่างๆ พาไปดูปลาฉลามอะไรอย่างเงี้ย
อา
แต่พอมีคอนเสิร์ต 25 ปีแล้วก็ต้องพักไว้ก่อน ตอนนี้พักมาประมาณ 4 เดือนแล้วฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอกันตอนเช้า บางทีกลับบ้านดึกไม่ได้เจอเพราะว่าสโหนก็นอนไปแล้ว
เขาจะถามตลอดอะถ้าวันไหนตื่นมาแล้วไม่เจอคุณพ่อไปถ่ายละครคุณพ่อไปซ้อมเต้นบ้างเขาก็จะรู้ค่ะ
พอไหม
ส่วนอ้นโต้ทะเลาะตั้มคู่จิ้นไม่อยากออกงานคู่
ทำไมครับผมไม่งอนครับคือเขาจะไม่ค่อยได้เจอกับผมด้วยเพราะว่าเขาจะไปอยู่สีโพธิ์ดำอยู่กับโดมซะส่วนใหญ่เวลาออกรายการหรือว่าออกอีเวนต์ต่างๆก็จะไปทางกับโดมหรือว่าเขาจะไปคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะได้ออกคนเดียวกันละล่าสุดเราก็ได้เจอกันคือวันนั้นลืมกางเกงไว้ผมลืมไว้ที่บ้านหม่อมครับเขาเก็บมาให้มีความน่ารักมุ้งมิ้งของพวกเรานะครับ
ปิดท้ายแอมเดอะสตาร์ใจกล้ารับบทคู่จิ้นชายชายหลายคนเมาส์สาวแตกแน่ๆค่ะ
รับรองว่าเด็ดแน่นอนเพราะว่ามันคือคู่จิ้นบนโลก Socialcam เป็นทางอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยก็จะเป็นเน็ตไอดอลหลายๆคนติดตามก็เกิดแฟนคลับขึ้นเพราะว่าเราสองคนเนี่ยก็ชอบถ่าย Socialcam อัพลงมันก็มีเรื่องราวของมันเป็นเบื้องลึกเบื้องหลัง
คนก็จะเมาพี่แอมตลอด
ช่างมันเหอะเอางานก่อนตอนแรกอ่ะผู้ใหญ่เขาถามมาว่าถ้าจะให้รับบทเนี้ยติดอะไรหรือเปล่าโทรหาแม่เลยครับแม่ยังไงดีก็เล่นมาสี่ละครอ่ะเล่นไปสิเป็นอะไรไปได้คำตอบชัดเจนมากไม่ติดอะไรครับก็คือการแสดง
BKPN เคลียร์จริงจังข่าว return โบวี่โสดลุยงานเต็มเหนียว
ไม่แค่จะปิดใจคนเราทุกคนมันก็เหงาแล้วทำงานมันก็เหงาแต่ว่ามันก็ยังไม่เจอมากกว่าส่วนมากมีแต่เพื่อนนะมันยังไม่ค่อยเจอแบบคลิกคือผมเองอย่างนี้สมมติว่าเป็นผู้หญิงก็จะเริ่มจากเพื่อนเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยคือสักวันถ้ามันรู้สึกว่ามันคลิกมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นผมเป็นคนที่แบบถ้าเกิดว่าไม่มีคนคุยผมไม่ค่อยอ่านละทำงานอย่างเดียวช่วงนี้ทำงานอย่างเดียว
ส่วนดาเอนโดฟิน comeback ดีดาแฟนฝรั่งก็ยังอยู่
ปีนี้ดาหายไปจากเพลงจากชาร์ตวิทยุไปประมาณเกือบ2 ปีกว่า 3 ปีอะค่ะ แต่ว่าเหมือนไม่หายไปเลยเพราะว่าเพลงเอนโดฟินถูกเปิดตลอดตลอดอะไรอย่างเงี้ยดาทำอะไรแบบตอนเด็กๆ อาจจะเริ่มคาดหวังมาก เพราะว่าเรามันเป็นเด็กน้อยที่แบบยังไม่มีประสบการณ์ใดๆ แต่ทุกวันนี้ดาทำงานแบบสบายใจมากขึ้นนะคะไม่ว่าผลมันจะกลับมาดีเท่าเดิมหรือไม่ดีเท่าเดิมเนี่ยยังไงมันเหมือนเป็นการทดลอง เป็นการเรียนรู้เป็นการลองผิดลองถูก
ตบท้ายสนยุครับบทแซบสงครามนางงามไม่จิ้นวิว บิวรักน้องใหม่แพทริเซียค่ะ
บทคนอื่นนี่แซ่บทุกคนเลยยกเว้นผม เพราะผมไม่ 18 บวก ผมทอทหาร ผมไม่ได้ทำอะไรที่มันเกินทอทหารเลย เป็นคนดีครับ love scene เบาๆครับทอทหารดูได้ก็ต้อง
สนกับพี่วิวยังทื่อๆแข็งๆ
งงอยู่เลย ต้องอยู่ให้เป็นนะครับ โอเคมีคนรักเยอะ มันก็มีคนที่ต้องทำร้ายเราเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ให้เป็น น้องแพทก็น่ารักดี สนิทกันมาก เจอกันแค่2คนเนี่ยไม่ได้เจอใครเลยอะผมเจอนางงามเรื่องนี้กับผมเจอน้องแพทก็สนิทกันอยู่แค่เนี้ยครับ
วันนี้ทัพนักร้องเป้หนูนาอ้อม ตบเท้าเขย่าเวที Club Friday ส่วนคู่หวาน Love Sick ยันไม่ใช่เก้งกวาง
อันนี้ออกแนวกุ้มกิ่มหน่อยครับ ก็มีแบบแอบแอบหน่อยครับ
ในเรื่องคู่กันปะคะ
ไม่ได้คู่กัน
แมนกันทั้งกองครับ บทยังไม่ใช่ครับ ยังแบบเป็นแมนอยู่ครับ รอดอยู่ <laughs> ไม่แน่ทีละสองอาจจะไม่รอด
ชีวิตจริงเป็นผู้ชายปกติ
ชีวิตจริงก็เป็นเพื่อนกันครับทำงานด้วยกัน
แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนครับ แต่ว่าสำหรับเรามันคือการแสดง
ตบท้ายกัปตัน Love Sick ถ่อมตัวมาแรงแซงภูทีฮอร์โมนค่ะ
เหมือนแบบ Love Sick เป็นซีรีส์วัยรุ่นอยู่แล้ว แล้วผมก็เป็นวัยรุ่นอยู่ มันก็เลยทำให้แบบเล่นได้เป็นธรรมชาติ เพราะแบบเหมือนมีความคิดเหมือนกัน
บางทีก็บอกว่ามาแรงแซงฮอร์โมน
จริงๆ เราไม่ได้คาดหวังว่าจะไปเปรียบเทียบกับใครครับ เราก็พยายามทำของเราให้ดีที่สุด อย่างผมก็จะเป็นแฟนคลับเรื่องอื่นๆ แฟนคลับเรื่องนั้นผมก็เป็น ผมก็ดูคอยตอบรับเขาอย่างนี้ครับ
Birthday อารังไพรัตปีนี้ยังคึกคักอ้วนเมเปิลแม็กกี้อาภามายินดี อารัง happy ปักหลักเจ็ดสีไม่หนีไปไหน
ผมปลื้มใจอยู่แล้ววันนี้คนมาเยอะแล้วก็อยากขอบคุณแล้วก็อยากอวยพรให้ทุกท่านเนี่ยสมความปรารถนาทุกอย่างตามที่ได้ตั้งชีวิตเอาไว้ขอเจริญด้วยพรทุกประการครอบครัวมีความร่มเย็นเป็นสุขอย่างไทยๆของเราผมยังไม่ลาลงไปง่ายๆที่จะขอเตื้ออยู่ทำงานในครอบครัวของบันเทิงนี้ต่อไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่
ฝากพระเอกใหม่บิ๊กเจ็ดสีแวบมาโผล่แกมมี่แอบรับจ็อบยังไม่ย้ายช่องค่ะ
เมื่อก่อนตอนเข้าช่อง 7 เราก็มาเล่นของ Club Friday ซีซั่น1ไว้ ครั้งหนึ่งในความทรงจำเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ
ก็เลยมายินดีกับเขาด้วย
ใช่ครับ พอดีว่าทางพี่เอสแล้วก็พี่ชอตนะครับ แล้วก็ทางทีมงานติดต่อมาครับ ให้มาขึ้นคอนเสิร์ตของกรีนคอนเสิร์ตครั้งที่ 17 นี้นะครับ
ถึงช่อง7อีกยาวไหมคะ
โอ้ยอีกยาวครับ
ยาวไปจนมีลูกหลานเลย
อันนั้นก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ครับ เราก็ยังไม่รู้ครับผม
สายป่านสดแล้วเคลียร์ปัญหากับเจ้าของหนังฟินสุดเคย
โสดสนิทไม่ hurt ค่ะ happy ค่ะ ไม่มี sad ค่ะ ไม่มีเศร้าค่ะ ไม่มีเรียกร้องค่ะ เปิดใจให้คนใหม่ ไม่เปิดค่ะ พักค่ะปิดค่ะ คงยังอะค่ะ ช่วงนี้ปั่นพักจริง ๆ เลยค่ะ พักเรียนพักอะไรคือมันอยากพักเฉยๆ เพราะว่าหนูสนุกกับชีวิตประจำวันของหนูหนูอยู่กับเพื่อนหนูลันลาอยู่อะค่ะ หนูทำงานใช่
ส่วนเต๋าจัดเต็ม meeting แฟนคลับจับจินตินหาไปแล้ว
อันนี้ไม่ได้ spoil นะ แต่มีคู่จิ้นแบบว่าตีนากับเต่าละ2 ต่อ
2 ต่อฮะต่อต่อก็ดีครับ ถ้าดูหนังแล้วอินแล้วชอบพวกเราสองคนก็โอเคครับผม
แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับตีนาออมเต๋าออมอะไรเงี้ย
คงไม่ขนาดนั้นหรอกครับผมเพราะแฟนคลับเขาเยอะคู่นั้นของเราก็แบบกลุ่มเล็ก
ๆ ไม่เล็กนะ
เหรอจริงเหรอไม่รู้เหมือนกันครับเราติดตามผลงานของพวกคุณอยู่นะฮะว่าจะจิ้นกันขนาดไหน ให้มาดูกันได้เยอะนะครับรับรองว่าเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่แบบมาดูแล้วจะมีความสุขกลับบ้านแน่นอนครับ
ตบท้ายเจดซ้อมรับปริญญาคณะเศรษฐศาสตร์ม.เกษตรรุ่น24มาเซอร์ไพรส์วันจริงค่ะ
บริหารธุรกิจครับภาคการเงิน
ใช้เวลาทั้งหมด
4 ปีเต็มพอดีเป๊ะ
เพื่อนคนสนิท
เขาจะมาวันจริง
ใครยังไม่ได้พูดเลยอ่ะ24
ครับผมเขาจะมาวันจริงครับพอดีมันเลื่อนไปก็เลยรอว่าจะเลื่อนไปเมื่อไหร่
บอกมีเซอร์ไพรส์ด้วย
เห็นว่าจะทำอะไรสักอย่างซึ่งไม่รู้ยังไม่รู้ว่าคืออะไรก็รออยู่เหมือนกัน
แล้วรู้ว่าเซอร์ไพรส์แล้วมันจะเซอร์ไพรส์ไหมคะ
นั่นสิ
ไม่แต่ว่าเขามีเซอร์ไพรส์ตลอดเนาะ
ใช่ใช่
เกิดเขาเซอร์ไพรส์เจด
ใช่ครับผม
ช่วงหน้าห้ามพลาด ขวัญปัดตอบคำถามแรง แค่พูดตรงๆ โตเป็นนางเอกขี้เหวี่ยง ติดตามได้ในช่วง Talk of the Town ค่ะ
TVPOOL Tonight.
ช่วง Talk of the Town สนับสนุนโดยสบู่แจมสูตรน้ำนมข้าว ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง Every day for everyone ให้ทุกวันเป็นวันของคุณ
ห้ามพลาดคุณอาจเป็นเศรษฐีคนต่อไป สายด่วนเศรษฐีโทร 1900 1900 51
จริงนะใช่ไหมอย่าอวดดีถ้าอยากดูต้องดูช่วงนี้จริงไหมคะน้องป้าย
พี่แจ็คเนี่ยนะคะชอบมีคำถามเรื่อยเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าถ้าเราอยากหาคำตอบนะคะต้องดูช่วงนี้พร้อมๆกันค่ะกับช่วง Talk of the Town
Talk of the Town
เป็นนางเอกที่มีประเด็นมาให้เคลียร์อยู่ตลอดจริงๆสำหรับนางเอกสาวสวยขวัญอุสามณีไวทยานนท์ซึ่งพักหลังถูกจับตามองและถูกวิจารณ์ถึงการตอบคำถามในแต่ละครั้งอยู่บ่อยๆว่าดูสาวขวัญเปลี่ยนไปไม่ค่อย happy ในการตอบคำถาม
ขวัญไม่ได้ตอบคำถามแรงนะคะ แต่ว่าขวัญตอบคำถามตรงประเด็น เพื่อให้พี่ๆเข้าใจขวัญแล้วก็มันเป็นการที่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวขวัญเอง
เราไม่ไปแตะใครเราพูดในความเป็นจริงของตัวเอง ซึ่งผมเชื่อว่าประชาชนดูออกว่าดาราคนนั้นเนี่ยตอบจริงหรือไม่จริง มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ที่คนจะเข้าใจผิด อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยวัฒนธรรมสังคมบ้านเราอาจจะยังชอบอะไรที่เป็นภาษาดอกไม้อยู่
ขวัญพูดในสิ่งที่มันถูกและมันจริง คนที่รู้สึกว่าเหน็บแนมคือคนที่เขาทำร้ายขวัญเขาถึงรู้สึก คนที่เขาไม่เคยคิดจะทำร้ายขวัญหรือทำอะไรไม่ดีกับขวัญเขาก็จะไม่รู้สึก
จริง ๆ บางคนเขาจะมีอารมณ์แบบว่าเขาเป็นคนตรงๆนะ ตรงกับเหวี่ยงมันมีเส้นที่แบบว่าแบ่งเส้นกันแค่แบบนิดเดียวเท่านั้นเอง คนพูดตรงๆ ก็คือก็จะพูดตรงๆไปในความที่ตัวเองคิด แล้วแต่วิจารณญาณในการรับฟังรับชมมากกว่าค่ะว่าเขาจะฟังยังไง
อย่างสิ่งที่ขวัญทำก็คือขวัญก็ต้องปกป้องว่าตัวขวัญทำหรือไม่ทำแค่นั้นเอง
งานนี้ทำให้หลายคนติดภาพว่าสาวขวัญเป็นคนแรงเหวี่ยงจนล่าสุดมีคนมอบฉายาให้ว่าเป็นนางเอกขาวีนแตกไปซะแล้วล่ะค่ะ
ถ้าขวัญเหวี่ยงขวัญคงไม่อยู่ให้ใครๆมาทิ่มแทงขวัญแบบนี้หรอกค่ะ
โมว่ามันก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้ คนที่ตรงๆ หรือว่าเป็นคนที่พูดจาโผงผางคนอื่นคิดว่าเป็นคนเหวี่ยง
ขวัญว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์โลกอะค่ะ เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกว่าเราจะเอาใจใส่ไปใส่ตรงไหนมากกว่า
สไตล์หรือวิธีการพูดของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันบางทีอาจจะดูรุนแรงแต่จริงๆไม่ได้มีอะไรให้คุณผู้ชมเข้าใจเนาะในการทำงานของเราใช้วิจารณญาณในการฟัง
ขวัญไม่เคยพูดอะไรไม่ดีนะคะ ไม่เคยพูดอะไรผิดด้วยซ้ำคนที่ต้องระมัดระวังคำพูดคือคนที่สร้างข่าวออกมามากกว่า
โดยเนื้อแท้แล้วขวัญนี่เป็นคนที่มีมุกใครคุยด้วยก็จะตลกขำนะคะ แต่ว่าอย่างที่ว่าเขาอยู่ในวงการตั้งแต่อายุ4 ขวบ ถนนทุกสายมาหาเขาถามคำถามเดิมๆบางทีมันก็บางอารมณ์นะคะ ก็ทนไม่ไหวมันก็เหวี่ยงออกไปบ้าง
แหมฉายานี้ก็ดูแรงไป จริงๆ แล้วสาวขวัญเขาไม่ได้เหวี่ยงวีนซะหน่อย แค่เป็นคนตอบคำถามตรงๆ เฉยๆ เข้าใจตรงกันนะเจ้าค่ะ
หมดเวลาแล้วจ้าเอ๋
โอ้ยพี่แจ๊คตกใจหมดเลยนึกว่าหายไปไหนนะคะเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนนะคะก็ ไปตามหาสาระแล้วก็ข่าวบันเทิงดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะ
ต้องขอขอบคุณเลยนะคะสำหรับสบู่แจมสปาขัดผิวนิริโกะค่ะ และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตาสลิมเอ็กรวมไปถึงก๊อกน้ำและสายฉีดชำระหอยทนถูกดีค่ะ
ยาน้ำสมุนไพรตาหมอเสงหอมพร้อมเสมอกับน้ำหอม Sexy Me by อัมและ Pretty Doll by ชม ขนาดพกพาราคา 49 บาท รวมไปถึงนิตยสารทีวีพูลของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ แต่คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ TVPOOL Tonight ได้ทุกวันเวลานี้เลยค่ะ
20:10 นนะจ๊ะ
ทางช่องไทยทีวีดูดีๆ กดเลข7ไฮเดฟนะคะ วันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
TV Pool Tonight.